สวัสดีครับ มาเปิดบล็อกครับ ง่วงมากครับ คือนอนไม่หลับ อยากจะไลฟ์ก็ขี้เกียจ บล็อกใหม่มาตอนเช้าครับ ตามแบบที่ไอหมอดูมันบอก หมอพอสหมอปอนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู สักหกพันนั่นแหละ กูมีแค่นี้นะครับ <laughs> กูมีแค่นี้ นั่นคือประเด็น ก็ สาธุนะ ให้มันได้เนาะ ถ้าธีมในบล็อกนี้เก่งขึ้นมา แล้วถ้าเราเผลอกดข้ามขึ้นไป ก็เราเล่นเด็กอื่นดีกว่านะครับ จากใจก็กลัวเนคอสมันเก่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็ก็ให้มันเก่งนะครับ ก็ให้มันเก่งนะครับ ผมก็เล่นพิธีกรรมไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว เอ่อ ต้องเปิดเสียงเกมเพื่อเพิ่มกำลังใจด้วยปะ Let's go โหลดนานฮะ ผมก็หวังสักใบหนึ่งแหละ จากใจผมอะนะ อ่า ยังยังวิ่งหลอก กูเปิดมายังวะ เปิดมายังวะ เปิดแล้วใช่ปะ เออ เปิดแล้ว มีเสียงพัดลมก็อย่าใส่ใจ แม่งเจ็ดโมงเช้าก็จะเปิด กูรอตอนสี่ทุ่ม รอทำไม เฮ้ย เดี๋ยวนะ S R U R มึงไม่เป็นหรือไง อ้าว ให้มันได้อย่างนี้สิวะ มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เนี่ย โอ้โห อ๋อ พี่วัดเอาไปไหม เพราะผมมันทับไมค์อยู่นะ ถ้าเสียงมันแปลกๆอ่ะ อ่า กูต้องเล่นบูอายจริงจังไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อะไรวะ มันไม่มีลุงก็จริงแหละ โอ้โห มึงไม่คิดจะให้ความหวังกูบ้างหรือไงล่ะ ไอ้โคนามิ ไอ้เหี้ยเลดไอกูก็ไม่มาเนี่ย เฮ้ย ปิ๊ง ปิ๊ง ซีแวน อยากเล่นซีแวนเหมือนกันนะ เฮ้ย ฮึบ หมดอารมณ์เลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะเอาเลดไอ โอ้โห ยิ่งไม่มีแรงพูดอยู่ สูตรผม อย่าใช้นะ อัปมงคลเหี้ย ไม่พริบตาด้วย เฮ้ย โอ้โหเหี้ย โหลดตั้งนานได้แค่เนี้ย พักนี้ไม่ใช่วันของกู ไม่ใช่ปีของกู เดือนนี้เดือนเกิดกูนะ รู้ปะ สิบห้านี้ก็วันเกิดกูละ ไม่ ไม่มีอะไรมา โอ้ย กูผิดเองแหละที่กูอยากได้อ่ะ ระบบตรวจจับเชี่ยนี่แม่ง ไอ้สัส จริงๆแม่งมันรู้อยู่แล้วแหละว่ามัน <laughs> ใครๆก็มาเพื่อสิ่งนั้นปะวะ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ย กาสีเขียว ไอ้ทิศสีเขียว โอ้ย กูไม่มีถึงเก้าพันเด้อ โอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไอ้ตาขอบคุณครับ โอ้โห มี เอส อาร์ ของแถมกูด้วย เนคอร์สไม่ได้เล่นนะจ๊ะ เรดไอไม่ได้เล่น เรดฮิวไม่ได้เล่น เออ ดีดีครับ รอเหียดอะไร เออ เกือบ เกือบแย่ เกือบแย่ สูตรเฮียนั่นไม่เอาแล้วไอ้สัตว์ กดแม่งเนี่ยแหละ โอ้ยอยู่อ่ะ เออ ตัวนี้ก็ดี เผื่อได้ใช้ในอนาคต โห มังกร มังกรพันปีกูมีสองตัวแล้ว พันปีหรือร้อยปีไม่รู้ พูดแล้วสงสัย hundred อ๋อ โอเค พันปี hundred นี่หนึ่งพันป่าวะ เอ้ย ใช่เหรอ กูเริ่มไม่มั่นใจ ช่างแม่งเหอะ ยิ่งพูดยิ่งโง่ ไม่ได้หรอก สองพันเนี่ย กดไปงั้นแหละ ได้ก็เฮียแล้ว เฮ้ย มึงวิ่งหลอก เชี่ยอยากเล่นซีแวน อยากเล่นซีแวน ให้น้องเก่งจังเลยอ่ะ น้องจงเก่ง น้องจงเก่ง โอ้ว้าว ทำให้กูลุ้น นี่อุตส่าห์แบบกดอย่างเร็วรวด เร็วรวด รวดเร็ว เร็วรวด จงออกมา โอ้ย สวัสดี สวัสดี เออ ใบหนึ่งก็ยังดี ไม่มีแล้ว โอ้โห กริบ กริบ ไม่ให้ความหวังกูเลย กริบ เลดไอก็ไม่ได้ โอเคนะครับก็ตามนี้แหละเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้ ปวดหัวนะครับ นอนไม่หลับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สรุปเปิดใหม่ยังวะ